สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมนายสมัครมูลประการนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราษฎร์วิทยาคารนะครับขออนุญาตใช้เวลานะครับก่อนที่พวกเรานั้นจะมีการประชุมนะครับในห้องเรียนร่วมกับคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำชั้นแล้วก็รับผลการเรียนนะครับขออนุญาตพบปะท่านผู้ปกครองแล้วก็ได้ชี้แจง นะครับในบางเรื่องนะครับและก็สร้างความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองครับว่าช่วงในปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมานั้นเป็นปีที่ มีเหตุการณ์ที่ไม่ปกตินักเป็นปีที่ 2 ก็คือในเรื่องของการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบการเรียนการสอนก็เลยเปลี่ยนไปจากเดิมแทนที่นักเรียนทุกคนนั้นจะได้มาเรียนที่โรงเรียนนะครับก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับส่วนมากจะเป็นการเรียนออนไลน์ ผ่านไปยังที่บ้านของนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครอง ที่ผ่านมานะครับเกือบจะตลอด1ปีการศึกษานั้นนะครับก็ มองดูความสำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นผลที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะครับในการที่จะกำกับดูแล นะครับเอาใจใส่ให้บุตรหลานของท่านนั้นได้เรียนรู้กับคุณครูที่โรงเรียนนะครับซึ่งมีการถ่ายทอดออกไปจากทางโรงเรียนนะครับในช่วงที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับหลายๆโรงเรียนเขาหยุดนะครับไม่มีการเรียนการสอน นะครับมีแต่รับใบงานอย่างเดียวนะครับแต่ของเรานั้นที่โรงเรียนนะครับคุณครูทุกท่านนะครับยังมาที่โรงเรียนนะครับมาจัดการเรียนการสอนให้กับลูกหลานของเราอย่างสม่ำเสมอนะครับตลอด1ปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับบัดนี้นะครับการจัดการเรียนการสอนก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ปกครองก็จะได้รับผลการเรียนของบุตรหลานของท่านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นช่วงภาวะเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยปกตินัก นะครับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับถ้าก็มีข้อผิดพลาดประการใดท่านได้เห็นผลการเรียนแล้วนะครับก็ลองสอบถามที่คุณครูที่ปรึกษา นะครับที่คุณครูผู้สอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็เฝ้ามองดูนะครับเข้าไปดูกลุ่มไลน์ของท่านผู้ปกครองนะครับกับคุณครูที่ปรึกษากับนักเรียนเกือบจะทุกวันนะครับทุกห้องเรียนแต่จะไม่ค่อยไปแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่นะครับก็ให้เป็นภาระของ คุณครูที่ปรึกษาคุณครูผู้สอนและท่านผู้ปกครองนะครับได้พูดคุยกัน ก็เห็น สัมพันธภาพที่ดีนะครับมิตรภาพที่ดีนะครับเห็นความ เอาใจใส่นะครับเห็นความมุ่งมั่นของทั้งคุณครูผู้สอนคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็ท่านผู้ปกครองในการที่ช่วยกันนะครับแก้ปัญหาในการที่ช่วยกันนะครับให้การจัดการเรียนการสอนนั้นเป็นไปด้วยดีนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ช่วยกันดูแลเอาใจใส่บุตรหลานของเรานะครับในช่วงภาวะที่ไม่ปกตินักจนกระทั่ง เรา นะครับจบปีการศึกษาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะให้เป็นภาระหน้าที่ของท่านคุณครูที่ปรึกษานะครับก็อยากนำเรียนท่านผู้ปกครองว่าในปีการศึกษาหน้านะครับคือ 2565 นั้น รูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนของเรานั้นก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับตามสถานการณ์และก็ตามบทบาทหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายนะครับก็คือ 1 เราก็จะยังมีห้องเรียนปกตินะครับสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการทุกประการนะครับทุกประการการเรียนการสอนเสริมนั้นวิชาที่นอกเหนือไปจากวิชาที่เขาบังคับให้จัดการเรียนการสอนก็ยังมีการสอนภาษาจีนนะครับแล้วก็หวังว่าเด็กคงจะได้เรียนอย่างเต็มที่ถ้าได้มาเรียนที่โรงเรียนก็เสียดายโอกาสนะครับว่าเป็นปีแรกที่เราสอนภาษาจีนในปีการศึกษาที่ผ่านมาแต่ว่านักเรียนนั้นไม่ได้สัมผัสกับคุณครูผู้สอนนะครับอย่างจริงจังนะครับที่โรงเรียนนะครับ ในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์ ก็ยังมีสอนเสริมเพิ่มเติมนะครับเช่นเดียว กับปีการศึกษาที่ผ่านมา ในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้โรงเรียนนะครับปรับเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ชุดใหม่นะครับ จออะไรต่างๆโปรเจคเตอร์เปลี่ยนโปรเจคเตอร์นั้นเป็น โทรทัศน์หรือทีวีนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนโต๊ะเก้าอี้ชุดปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะรองรับกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของความก้าวล้ำนำสมัยนะครับเพื่อให้ลูกหลานของเรานั้นได้เรียนอย่างเต็มที่นะครับได้ใช้สื่อเทคโนโลยีนั้นอย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปในปีการศึกษาหน้าครับอีกประการหนึ่งก็คือ นะครับ รูปแบบการเรียนการสอนครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับชั้นอนุบาลทั้งอนุบาล2อนุบาล3นั้นจะมีห้องเรียนพิเศษเพิ่มขึ้น นะครับมีห้องเรียนพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเราขออนุมัติจากทางจังหวัดนะครับโดยผ่านไปทางเขตนะครับว่าตอนนี้ทางจังหวัดนั้นอนุมัติให้เราเปิดเรียบร้อยก็คือห้องเรียนพิเศษ2ภาษา ในระดับชั้นประถมวัยหรือระดับชั้นอนุบาลทั้งอนุบาล2และอนุบาล3นะครับเราเปิดนะครับชั้นละ1ห้องเรียนก็คือห้องเรียน MEP นะครับซึ่งเป็นชื่อย่อของคำว่า Mini English Program นะครับห้องเรียนพิเศษนี้นะครับจะมีครูชาวต่างชาติประจำอยู่อนุบาล2ก็1คนอนุบาล3ก็1คนแล้วก็มีครู TA หรือครูที่เป็นผู้ประสานงานการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนแล้วก็ครูไทยด้วยครูต่างชาติด้วยอีกห้องละอีก1คน นะครับอันนี้คือระดับชั้นประถมวัยที่จะเปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมนะครับแต่ห้องเรียนปกติก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับมีระดับชั้นละ2ห้องเรียนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปและรูปแบบการเรียนการสอนนะครับในห้องเรียน MEP นั้นนะครับจะมีการเรียนการสอนนอกจากภาษาแล้วนะครับจะมี ในเรื่องของพละศึกษานะครับก็จะมีเทควันโด นะครับและอาจจะมี ทางเรื่องของดนตรีนะครับที่มาเสริมเพิ่มเติมนะครับผมก็ได้มอบหมายให้คุณครูที่ปรึกษาของอนุบาลทุกห้องนะครับถ้าหากว่า ห้องเรียนปกตินั้นอยากจะเรียนเพิ่มเติมเหมือนกับห้องเรียนพิเศษนะครับท่านก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันในจ่ายค่าสอนนะครับที่เราจ้างครูจากภายนอกนั้นมาสอนนะครับอันนี้ก็ขอมอบหมายให้คุณครู ประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษานะครับได้สอบถาม กับท่านผู้ปกครองดูว่าถ้าห้องไหนจะรับบริการจะใช้ตัวนี้โรงเรียนก็จะจัดให้นะครับจะมีค่าใช้จ่ายแต่ผมจำยอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะให้คุณครูที่ปรึกษานั้นได้ชี้แจงกับพวกเรานะครับถ้าห้องไหนพร้อมขอให้บอกนะครับเราจะดำเนินการให้ พอพูดถึงตรงนี้แล้วนะครับห้องเรียนพิเศษนั้นนะครับมันจะแตกต่างจากห้องอื่นอย่างไรก็คือ1จะเป็นห้องเรียนที่ติดแอร์หรือว่าติด เครื่องปรับอากาศทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีสื่อต่างๆที่ครบถ้วนแล้วก็มีการเรียนการสอนอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วก็คือในเรื่องของครูชาวต่างชาตินะครับถ้าหากว่าห้องเรียนปกตินะครับปกติอยากให้มี ห้องเรียนเหมือนกับห้องเรียนพิเศษคืออยากให้ติดแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศให้นะครับก็เป็นภาระหน้าที่ของคุณครูที่ปรึกษานะครับจะคุยกับท่านผู้ปกครองนะครับจะคุยกับท่านผู้ปกครองว่าถ้าท่านพร้อมที่จะลงทุนร่วมกับโรงเรียนนะครับในภาคเรียนที่1นะครับในภาคเรียนที่1คือ คล้ายๆกับต้องมาช่วยกันในการซื้อแอร์มาติดตั้งและภาคเรียนที่2ก็จะลดไปก็จะเก็บแต่ค่าไฟอย่างเดียวนะครับเนาะก็ฝากคุณครูที่ปรึกษานะครับได้สำรวจท่านผู้ปกครองห้องไหนพร้อม โรงเรียนพร้อมที่จะทำให้ในช่วงปิดภาคเรียนนี้เลยนะครับเปิดเทอมมานะครับได้ห้องเรียนพิเศษห้องเรียนติดแอร์แน่นอนถ้าท่านพร้อมที่จะทำนะครับอีกประการหนึ่งพอชั้นประถม ครับชั้นประถมศึกษานะครับก็จะมีรูปแบบการเรียนการสอน นะครับก็คือ1ห้องเรียนปกติก็ยังมีเช่นเดิมนะครับก็มีการสอนเสริมนะครับเหมือนเช่นของอนุบาลเช่นเดียวกันที่กล่าวมา ส่วนห้องเรียนพิเศษนั้นครับของประถมศึกษานั้นจะมีอยู่2รูปแบบก็คือ 1 ห้องเรียนพิเศษ2ภาษานั้นนะครับ เราได้ปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนจาก Mini English Program หรือ MEP นะเป็น EP ครับไม่มีคำว่ามินิแล้วครับมินิแปลว่าเล็กๆหรือน้อยๆไม่น้อยนะครับตอนนี้เราเข้าสู่การเรียนการสอนห้องเรียน2ภาษาเต็มรูปแบบก็คือ English Program เลยนะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้กับคุณครูชาวต่างชาตินะครับใช้เวลากับครูชาวต่างชาติมากกว่าเดิมนะครับมากกว่าเดิมนะครับจาก15ชั่วโมงก็กลายเป็น18ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนลูกหลานของเราก็จะได้ซึมซับในการอยู่กับครูชาวต่างชาตินะครับเชื่อว่า นะครับในเรื่องของภาษานั้นพัฒนาการของเขาก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้คือความมุ่งหวังของโรงเรียนนะครับปรับห้องไหนบ้างทุกชั้นเรียนนะครับตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงชั้นป .6 นะครับจาก Mini English Program จะกลายเป็น English Program ทั้งหมดวิชาเสริมต่างๆภาษาจีนก็ยังมีนะครับ ในเรื่องของคณิตศาสตร์ก็ยังมีนะครับกิจกรรมต่างๆก็ยังมีอีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาในชั้นประถมปีที่4นะครับซึ่งเราได้ คัดเลือกนักเรียนแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็คือห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบคืออะไรก็จะเป็นห้องเรียนที่สอนเน้นในเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นกว่าห้องเรียนปกติ ห้องเรียนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรก็เกิดขึ้นจากว่าโรงเรียนของเรานั้นได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับให้เข้าร่วมกับโครงการในเรื่องของการยกระดับคุณภาพของการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีนะครับขึ้นในโรงเรียนของเราโรงเรียนของเรานั้นจะเป็น ศูนย์ นะครับในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีให้กับคุณครูระดับประถมศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับในเบื้องต้นนี้คงจะทำในจังหวัดเชียงใหม่ก่อน เพราะอะไรผมกล่าวอย่างนี้นะครับเพราะว่าในจังหวัดเชียงใหม่นั้น ทางรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงศึกษาธิการนะได้คัดเลือกอยู่2โรงเรียนก็คือโรงเรียนสันป่าตองสุวรรณราชวิทยาคารของเราและโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้น2โรงเรียนนี้นะครับในระดับชั้นประถมศึกษาก็จะเป็นโรงเรียนต้นแบบในการ ที่จะต้องช่วยการพัฒนาครูผู้สอนในวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีนะครับโครงการนี้จะอยู่กับเรา10ปีนะครับเลยใช้คำว่าวิทยาศาสตร์พลัง10นะครับ10ปีนะครับในแต่ละปีนั้นเราจะต้องร่วมไปพัฒนาโรงเรียนต่างๆนะครับที่จะร่วมพัฒนาการเรียนการสอนกับเราและเราจะต้องเปิดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ ก็คือห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลัง10ในชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ1ห้องเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้เหมือนกับเป็นภาคบังคับเลยนะครับเพราะฉะนั้นในปีการศึกษาหน้าเราก็เลยจะเปิดห้องเรียนพิเศษในชั้นป .4 นะครับ1ห้องเรียนก่อนนะครับถ้าหากว่าได้ผลเป็นประการใดแล้วในปีการศึกษาต่อไปนั้นอาจจะขยับขยายขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นการเรียนการสอนที่จะปรับเปลี่ยน แล้วก็นำรูปแบบการเรียนการสอนที่จะพัฒนาบุตรหลานของเรานั้นให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญยิ่งขึ้นนะครับผมเองนั้นเชื่อว่าถ้าบุตรหลานของเรานะครับ ได้เรียนรู้ในเรื่องของภาษาสื่อสารภาษาได้ ได้เรียนรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เทคโนโลยีนะครับเขาจะไปอยู่ตรงมุมไหนในโลกนี้นะครับเขาสามารถที่จะอยู่ได้ อย่างมีความสุขนะครับอันนี้ก็นำเรียนท่านผู้ปกครองนะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้ช่วยกันนะครับดูแลบุตรหลานของเราในช่วงภาวะวิกฤตนะครับต่างๆนี้ผ่านมา แล้วมีบุตรหลานหลายท่านนะครับผู้ปกครองหลายท่านถามว่ายังมีห้องเรียนเพิ่มไหมยังมีที่ว่าง เพิ่มเติมไหมนะก็สอบถามจากครูที่ปรึกษาแล้วกันนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าห้องไหนที่มีนักเรียนขยับขยายหรือลาออกไปนะครับเราก็จะรับนักเรียนมาแทรกชั้นแทนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็พยายามที่จะพัฒนาการเรียนการสอนนะครับรูปแบบต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมเองนั้นนะครับตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 นะครับก็ 5 ปีกว่า ก็เหมือนกับที่ได้คุยกับท่านผู้ปกครองในวันแรกนะครับว่าเราจะร่วมกันสรรสร้างสิ่งดีๆให้กับบุตรหลานของเรา ผมเหลือเวลาอีก 6 เดือนนะครับก็จะพยายาม นะครับทำงานร่วมกับคุณครูผู้ปกครองนะครับเพื่อที่จะสรรสร้างสิ่งดีๆพัฒนาโรงเรียนของเรานะครับให้เป็นโรงเรียนชั้นนำ ของระดับจังหวัดเชียงใหม่ของระดับประเทศให้ได้ครับสุดท้ายนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ